เรือใหญ่ห้ามออก เอ้ย เรือน้อยห้ามออกเลย ได้แต่เรือใหญ่ ธงแดงขึ้นแล้วนะ นู่นก็แดงขึ้น สปีดโบ๊ทห้ามออก ธงแดงขึ้นแล้ว เดิงใหญ่ จอด ทางนี้มาละ บ่ให้จอดที่ท่าเลย เพราะว่าเดิงใหญ่ คลื่นใหญ่ มันอันตราย สปีดโบ๊ท สปีดโบ๊ทออกไม่ได้ ไปเฉพาะเรือโดยสาร เรือใหญ่อย่างเดียว ไหลกลับมาแล้ว ไปสปีดโบ๊ท ยกเลิกแล้ว สปีดโบ๊ทยกเลิก
เรือดำน้ำอยู่โน่นแล้ว
คือคลื่นค่อนข้าง ขนาดอยู่ลึกก็ยังมีคลื่น ทุกคนก็ไหลกลับมาแล้ว นี่ไปได้แต่เรือโดยสาร เรือใหญ่อย่างเดียว เรือน้อยไปบ่ได้ ไหลกลับมาแล้ว บ่ให้ไปสปีดโบ๊ท ไปแต่เรือโดยสารอย่างเดียว อันตราย ท่าอ่าง ช่วงนี้ฤดูคลื่นลม ช่วงหน้าหนาวนี่ เพราะว่าลมมันมาจากเกาะสีชังทางนี้ มันอัดเต็มๆ เลยบัดนี้ กลับมาแล้ว ตีกลับมาแล้ว ธงแดงขึ้น เรือน้อยห้ามออก ถ้าไปเจ้าหน้าที่ไล่กลับมาแล้ว ยืนกัน ไล่เคลียร์กลับมาแล้ว ให้ไป ท่าเรือแหลมบาลีฮาย เรือดำน้ำไปแล้ว เรือใหญ่ยังออกได้อยู่ ว่ายน้ำจะสาดขึ้นมาเลย ยกเลิกอีกแล้ว ทัวร์ไปเกาะล้านสปีดโบ๊ทยกเลิกแล้ว ไปไม่ได้ พัทยาเกาะล้านไปได้โดยเฉพาะเรือใหญ่เท่านั้น เรือสปีดโบ๊ทไปไม่ได้เด้อ วันจันทร์ วันนี้วันจันทร์ เมื่อวานก็ปล่อยได้อยู่เมื่อวาน ไปเรือใหญ่ไปได้ เรือเล็กไปไม่ได้ ทุกคน ไปเรือโดยสาร